กาลเวลาได้ผ่านพ้นมาจวบจนถึงพ.ศ. 400 มีแคว้นหนึ่งที่มีชื่อเสียงสืบต่อกันมาคือแคว้นโยนก ของพระเจ้ามิริน ซึ่งเป็นผู้ที่หันมานับถือศาสนาพุทธ และแคว้นนี้เป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากในกลุ่มชาวพุทธศาสนา และพระเจ้ามิรินนี้เองเป็นกษัตริย์ที่มีเชื้อสายสืบมาจากกรีกโรมันในช่วงราชวงศ์ของแม่ทัพที่สืบต่อกันมา และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามิลินนั้น ถือว่าพระเจ้ามิลินครอบครองดินแดนมากกว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ พระองค์ได้ครอบครองในแคว้นกศิลา ซึ่งในปัจจุบันคือเมืองแบกรอมในประเทศอัฟกานิสถาน แล้วชาวกรีกนั้นมีความเชื่อเรื่องค่านิยมทางเทพเจ้าเป็นอย่างมาก แต่เดิมนั้นคนพื้นเมืองทางเปสวาในตอนเหนือของปากีสถาน ได้มีการนับถือพุทธศาสนากันอยู่แล้ว รวมกับความเชื่อทางเทพเจ้าของกรีก จึงเกิดเป็นรูปสักการะของพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลก นั่นก็คือพระพุทธรูปปางคันธราชที่สร้างขึ้นโดยฝีมือของช่างชาวกรีก และด้วยฝีมือการปั้นของพระพุทธรูปที่มีหน้าตาคม จมูกโด่งสันแบบชาวกรีก และด้วยความที่ชาวกรีกนั้นมีค่านิยมที่คุ้นเคยกับการปั้นรูปปั้นของเทพกรีก ดังนั้นพระพุทธรูปองค์แรกของโลกจึงมีลักษณะในรูปแบบของกรีกที่ผสมเข้ากับชาวเอเชีย และรูปปั้นของพระพุทธเจ้าจึงมีลักษณะในการสร้างรูปเคารพในรูปแบบของมนุษย์ ให้งดงามดังเช่นอพอลโลของกรีก ต่อมาพระเจ้ามิลินนั้นทรงสละราชสมบัติเพื่อแสวงหาทางธรรมและออกไปอยู่ป่าเพื่อตรวจสอบชีวิตที่ผ่านมา และเมื่อการปฏิบัติธรรมทางศาสนาสมบูรณ์ พระเจ้ามิลินไม่มีสมบัติใดๆที่ติดตัว พระองค์ใช้ชีวิตอยู่ด้วยอาหารจากชาวบ้าน และพระองค์ก็เสด็จสวรรคตในแคมป์ของผู้แสวงบุญทั่วไป แต่ที่แตกต่างนั้นก็คือมีการออกมาสร้างเหรียญและสถูปไว้เพื่อเป็นที่ระลึกในเมืองเปสวา และนี่คือการสร้างรูปเคารพของพระพุทธเจ้าที่แสดงให้เห็นถึงเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจเหมือนกับเทวรูปของกรีก ทั้งหมดนี้เริ่มมาจากแรงศรัทธาทางพุทธศาสนา และหวังว่ารูปเคารพของพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนตัวแทนของพุทธศาสนา ให้ชาวพุทธนั้นได้ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า